ไนท์ครีมกล่องสีดำจำง่ายๆ คือใช้ตอนกลางคืนค่ะ วันนี้ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของลาชูเล่นะคะ อย่าลืมนะคะ คุณจะต้องมีไนท์ครีมติดบ้านไว้ ครีมที่ทำให้หน้าเราฟูดูเปล่งปลั่ง อิ่มน้ำ ครีมที่ทำให้ผิวของเราฟูเด้ง ครีมที่ทำให้เราหายจากฝ้าที่ฝังลึกด้วย และครีมที่ทำให้เรากำเนิดผิวใหม่ในขณะที่เรานอนหลับตอนกลางคืน ครีมที่เป็น growth hormone สำหรับผิวของผู้หญิงโดยเฉพาะนี่ วันนี้เคชมจะบอกว่าหลายคนนะคะที่มีปัญหาเรื่องของการอยากจะไปฉีดฟิลเลอร์ หรือฟิลเลอร์เนี่ยมันจะทำให้ผิวของเราดูฟู ดูหน้าเต็ม ดูหน้าไม่คล้อย ริ้วรอยบนผิว สิบสอง ประการที่เกิดขึ้นบนหน้าเนี่ยเราก็พยายามทั้งผลักทั้งดึงกันเท่าไหร่ บางคนก็คลินิกความงามก็ปิดตอนนี้ จะไปไฮฟูจะไปฟูที่ไหน มันจะไปมันจะไปแบบฟิลเลอร์ไฮฟูก็ไม่มีละ ดังนั้นน่ะเนี่ยตัวนี้เลยนะคะทำไมไนท์ครีมของลาชูเล่ถึงสามารถช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ มีความอิ่มฟูนะคะ ดูดีนะคะ ไม่แพ้การไปฉีดฟิลเลอร์หรือไปทำไฮฟูเขามีนวัตกรรมความเป็นนาโนยังไม่มันไม่ใช่แค่นาโนเท่านั้น เขายังคงมี จี พี โฟร์ จี และก็แกะกล่องดีกว่านะครีมกระปุกนี้นะคะ มีสารสำคัญที่ออกเขาเรียกว่าเราดีไซน์และคิดค้นมาว่าออกแบบให้ครีมกระปุกนี้นะคะ มีสารสกัดนะคะตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของลาชูเล่โดยเฉพาะให้ฤทธิ์ออกฤทธิ์และให้ผลลัพธ์นะคะ ใกล้เคียงกับการใช้ฟิลเลอร์ฉีดที่ผิวหน้า และบวกกับนวัตกรรมนาโนนะคะ ที่มีความละเอียดเล็กของโมเลกุล ลักษณะเนื้อครีมกระปุกสีดำกระปุกนี้เวลาเปิดมาจะไม่เหมือนสีเขียว เนื้อครีมจะมีความข้น ข้นมากกว่าเดิม เข้มข้นมาก คือเราคิดภาพง่ายๆ พอครีมมันข้นมันแน่น เวลามันใช้เข้าไปกับผิวแล้วมันซึม คือครีมที่เข้มข้นเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันจะซึมง่ายหรือเปล่า texture มันใหญ่ แต่ด้วยความที่เขาเป็นนาโนเทคโนโลยี พอเนื้อครีมเข้มข้น คุณปาดมานะแบบประมาณแบบ โอ้โห ใช้เยอะๆเลยนะ อุ้งมือนึงแล้วนวดวนเบาๆตอนกลางคืน ตอนกลางคืนนะคะ คือเวลาทองของผิวสวย growth hormone หลังตอนห้าทุ่มถึงตีสอง ใครทาไนท์ครีมช่วงนั้นได้แล้วปิดไฟนอนยิ่งจะเด็กมาก แต่ถ้าคุณไม่เคยรับ growth hormone ตามธรรมชาติได้ทัน อันนี้ค่ะ ไนท์ครีมกระปุกสีดำนี้คือ growth hormone ที่ทดแทนผิวของคุณที่หายไปในเวลากลางคืน เข้าใจยัง เมื่อไหร่ก็ตามที่หน้าเรานะคะ ได้ตัว growth factor มากเท่าไหร่ หน้าคุณจะกลับมาเด็กอีกครั้งมากขึ้นเท่านั้น แค่นี้แหละ นั่นคือความลับของไนท์ครีม เวลาใช้เนื้อครีมจะแน่นๆ มันจะพยุงผิว คุณก็นวดวนเบาๆ ใช้เป็น massage ครีมก็ได้ หมุนให้ดูนะคะ นี่ยกกระชับ แล้วก็ต้านริ้วรอย เคชมเองก็อายุ สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ส่วนตัวไม่เคยฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์เลย กลางคืนนะคะ ก็จะฉีดผิวด้วยการที่ผลักวิตามินตัวครีมกล่องสีดำอันนี้ เขาเรียกเรียกพี่คนนี้เลยว่า เขาคือนะคะ ครีมโกงอายุอาหารผิวยามราตรีของผู้หญิงวัย สี่สิบ up แบบเรานะคะ สามสิบ up สี่สิบ up นะคะ ใช้เลยนะคะ ดีมาก ดีมากๆนะคะ ใช้ตอนกลางคืนก่อนนอน ไม่ต้องใช้กลางวันนะคะ ใช้แบบหน้าคุณจะอิ่มฟูอย่างที่บอกค่ะ นวัตกรรมและสารสกัดที่เป็นลิขสิทธิ์ออกฤทธิ์นะคะ ใกล้เคียงกับการฉีดฟิลเลอร์ ตัวฟิลเลอร์เนี่ยคือสารเติมเต็มที่มีส่วนผสมของไฮยาลูรอน ดังนั้นตัว night cream ของเราก็มีซูเปอร์ไฮยาลูรอน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ช่วยทำให้ผิวของเรามีความอิ่มฟูและพยุงผิวมากขึ้นนะคะ บวกกับการที่เขามีตัวเรตินอล เอ จึงทำให้ริ้วรอยก่อนวัยของเรานะคะ ลดเลือนลงและยังไม่ใช่มีแค่นั้น มี จี พี โฟร์ จี ด้วย ซึ่งเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ booster ผิว และ anti-aging ได้ดีกว่าสารสกัดตัวทั่วไป และตัว จี พี โฟร์ จี จะเป็นตัวขยายและส่งสัญญาณนำพาสารสกัดทุกตัวให้ไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ ค่ะ นี่คือ key ความลับของผลิตภัณฑ์ลาชูเล่นะคะ ที่มีอยู่ในครีมกล่องสีดำใช้กลางคืนนะคะจำง่ายไหมคะแบบนี้นะคะ ฝาสีดำใช้ตอนกลางคืนนะคะ มอยเจอไรเซอร์สีเขียวนะคะ ลดฝ้ากระหน้าใสใช้ตอนกลางวันนะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์ ส่วนครีมกันแดดสีส้มนะคะ ปกป้องความร้อนก็ใช้ตอนเช้าหรือในเวลาที่คุณออกหน้ากล้อง หรือคุณทำงานกลางคืนนะคะ คุณก็ใช้ตอนในเวลาที่คุณออกจากบ้านแล้วกันนะคะ